สบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋าบรรยากาศยามมื้อแลงช่วง บ่ายแก่ๆค่ำๆพี่น้อง มื้อนี้สังเกตเบิ่งท้องฟ้า ขีดฟ้าลายแล้วก็ครึ้มสลัวเสลียแล้วอากาศเย็นๆสบายสบายบ่ฮ้อนมื้อนี้พอดีอุ่นๆ ผ่านไปบ่กี่มื้อ หันมาอีกที ทุ่งไร่ทุ่งนาแปลนเอิดเติดพี่น้องผูกงัวผูกควายเต็มทุ่งบ่ได้อึดหม่องเลี้ยงบ่ได้อึดหม่อง ให้งัวกิน
สบายดีป้าลุง
อันนี้ก็จะเป็นคู่ผัวเมียพี่น้องบ่บ่แม่น คู่พระนางไปไปไปลูกลูกลูก น้องทำแล้วก็น้องทิพย์พี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็เกี่ยวข้าวแลงคือเก่าพี่น้อง ยายลีเดี๋ยวสิแล้วแล้ว นี่หน้าเพิ่นก็ฮอดแต่มองอันเหลืองๆนี่แหละฮอดต้นมะขาม เพิ่นนั่นใช้เครื่องตัดหญ้าสองคนเพิ่น เพิ่นตัดเป็นระเบียบระเบียบ ตัดเป็นแถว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  ตัดเป็น ระเบียบระเบียบ มาเบิ่งบ่าวแป๊บ ตัดรอบค่ำพี่น้องจ๋า
สบายดีพี่น้อง
คือสบายแท้
ฮะ
ใส่เครื่องตัดเอาคือสบายแท้
<laughs> เกี่ยวมันซ่าพี่น้อง
เกี่ยวมันช้าตัดก็ไวอยู่แต่ว่ามันมันต้องใส่สองคนหรือว่าสามคนตัด ตัดผู้เดียวก็บ่ไหวคือเก่า
แม่น แม่นแล้ว
แต่เขาเพิ่นน่ะก็ดีแต่มันบ่ก้อยเนาะมันก็เลยตัดง่ายอยู่ มันก็สิ เหี่ยน้ำเล็กๆน้อยๆแต่ก็โอเคอยู่ โดยรวม
ตัดมันก็สิเหี่ยบ่หลาย เฮาก็เก็บน้ำมันกันนะ
แล้วก็สิไวพร้อมโอเค อ่ะตัดตัดตัด ให้ไผให้มัน นี่ เวลาตัดมาก็กวาดให้มันเป็นแถว มันต้องเป็นจังหวะ ถ้าหมดแล้วก็สิไปต่อ
มันก็บ่ต่างกับเขาเกี่ยวหรอกพี่น้อง
อืม
ก็เป็นก้อนลงมาคือกันแหละ
ก็โอเคอยู่
โดย
มัดง่าย สุดสุดหน้าแล้วก็ตัดไปเรื่อยๆตัดเป็นแถวเป็นแถว หน้าเพิ่นก็บ่มีหญ้าพร้อม เขาบ่ค่อยงามปานใดแต่มันบ่มีหญ้าพี่น้องมันก็เลย ตัดง่าย เพิ่นตัดมื้อเดียวเพิ่นก็ หลายเติบมื้ออื่นก็คือสิแล้ว อันนี้สิเป็นพ่อบ่าวแป๊บ หรือว่าผัวยายลีนั่นเอง ไวบ่พี่น้องจ๋า มื้ออื่นคือสิแล้วเนาะ
มันบ่แกล้งแค่บ่ขาด
เออ แล้วแต่ถนัดไผถนัดมัน
ของแถวมันแถวที่ แถวห้า
หน้ายายลี่เพิ่นก็มีแถวเดียวแหละพี่น้องอีกแถวหนึ่งก็สิเป็นหน้าของเจแหล่เดี๋ยวมาเบิ่งพี่ เพิ่นกำลังเกี่ยวข้าวอยู่ บ่าวแป๊บกับพ่อใส่เครื่องตัดหญ้าตัดข้าว แต่ว่าหันมาเบิ่งยายแหล่พากันเกี่ยวงอมงอมสองเท่า อันหยังเพิ่นสิอันขนข้าวพร้อมวันนี้ คือกองข้าวอยู่ ป๊าดมาเบิ่งข้าวเจแหล่ คอยนึกว่าไก่ซะ เฮ้อ เบิ่งดีๆเด้อพี่น้อง มันสุกจนว่ามันกรอบมันแห้งคาต้นมันก่อยเบิดแล้ว ข้าวยายลี่คือป่านนี่
สบายดีพี่น้อง มันก่อยแล้ว
มันก้อยมันแห้ง คุณคู่แฝดเพิ่นยามมื้อแลงเพิ่นก็มีอัน สมาชิกเพิ่มหลาย
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
คือบ่ใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวเนี่ยบ่ฮะ
ขนาดเคยเกิดยังโคตรถิ่นขนาด
เกิบก็บ่ใส่ส่งขายาวก็บ่ใส่เสื้อแขนยาวก็บ่ใส่พี่น้อง เขาแนวนี้ บอกก็เมื่อยแต่บอกหลายคนบอกว่าคือบ่ให้หลานใส่อันเสื้อแขนยาวเนี่ยมันจะบ่คันคาย แม้กระทั่งหมวกเขายังบ่ใส่อ่ะมัน เขาบ่เคยใส่แล้วเขาอึดอัดแล้วเขาบ่อยากใส่เขาอยากปล่อยโล่งๆแบบนี้เออ
ใส่มากก็แก้ป้าไว้
เอาที่สบายใจเถอะ
เออ
แล้วแต่ไผแต่มันพี่น้องเอ๋ย
พี่สบาย
เอ้าอีหยังนี่ ผู้เกี่ยวก็เกี่ยวผู้มัดก็มัดตามหลังบ่
เออมันกรอบแล้วพี่น้องมัน หนักไปแล
เห็นบ่พี่น้อง้
ว
เข่าน่ะมันมันสามารถเกี่ยวแล้วก็มัดแล้วก็สามารถปั้นได้เลย
มันแห้ง
เออ พ่อเป็นคนมัด บัดแม่กับลูกพ่อเป็นคนเกี่ยวแต่ว่าเกี่ยวก็บ่จำเป็นต้องไปใจออกตากแห้งดอกคือเกี่ยวแล้วกองกองกองไว้เป็นกองเป็นกองแล้วผู้มัดก็มัด
มันแห้งไปเลยดิ
แต่นาเจแหล่ก็บ่หลายแล้วพี่น้อง
ลูกเกี่ยวพ่อพ่อพ่อแก่
นี่หน้าเพิ่นก็อยู่แถวอันเขตต้นไม้นี่ มองสุกนี่ลงไปฮอดเขียวๆนี่ แม่น แล้วก็ฮอดต้นต้นมะขามนี่ คันแม่นว่าคนงานหลายมือเดียวแล้วเนาะคันแม่นจ้างอะนะจัก
บ่พอมือ
เออ คนงานจักห้าคนนี่เขาว่าแล้วมื้อหนึ่ง
บ่ฮอดมือดอกประมาณครึ่ง
แต่ว่าเพิ่นก็อยากจ้างอยู่แต่ว่าคนงานก็บ่มีคือกันพี่น้องเอ้ย
อึดคนงานพี่น้องเอ้ยช่วงนี้นะ
มาเบิ่งคู่แฝดเกี่ยวข้าว
เกี่ยวเกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวเห็นว่าอันข้าวแห้งๆกรอบๆจังซี่น่ะ มีน้ำเด้พี่น้องเกี่ยวย่างน้ำเห็นบ่
ตอนดำบ่ได้มีนะ
อ๋อตอนดำนะบ่ได้ย่างน้ำจังซี่ แทบสิดำหน้าพงพุ่น
เออคือดำหน้าพง
ดำหน้าพงแล้วมีน้ำ
รอบเช้า ไปส่งลูกเขาโรงเรียนแล้วมาเกี่ยวข้าวสองเฒ่าเพิ่นสองผัวเมีย งอมงอมอยู่ จักเพิ่นได้จักให้บ่ได้ให้เดียวบ่
ได้ให้เดียวตอนเช้า
เออตอนเช้าสองผัวเมียได้ให้เดียว
เสื้อโมมาส่งกูแผนก็ช่วยแล้ว
แม่น ผัดอันมาเกี่ยวข้าวผัดจักหน่อยสิบเอ็ดโมงผัดไปรับลูกอีกเสียเวลาทั้งเช้าทั้งแลง ลูกสาวก็เรียนหนังสืออยู่มมใด อยู่มสี่มปลายแล้ว แต่ครูแฝดก็เรียนอยู่ อันห้องปสี่ แต่ยามมื้อแลงเด็กๆก็บ่ได้เข้าโรงเรียนช่วงบ่ายก็ มาซอยกันเกี่ยวข้าว
แม่น
ก็ดีแน่หน่อยหนึ่ง ผู้หนึ่งก็เป็นคนมัด ทั้งมัดทั้งเกี่ยว ข้าวนะกรอบแห้งอีหลีเนาะ แต่ว่ากรอบจังซี่สิมาใส่เครื่องตัดมันก็ยากเด้
เหียบ่
มันเออมันสิกอหมากมันเหี่ยเบิดพอมันหักทบลงเบิดแล้ว
ขนาดเกี่ยวก็เอายังอันนี้เนี่ย
อันนี้เพิ่นเกี่ยวแล้วเพิ่นก็สิสามารถขนเข่าขึ้นได้เลย เอาเข่าขึ้นไปไว้เลย
เกี่ยวพร้อมมัดพร้อมห่อพร้อม
ยายรุ่นเพิ่นก็เกี่ยวสองเถ่าคือกันแต่เพิ่นมีคนงาน สองคน เมื่อวานก็มีสองมื้อนี้ก็สอง เพิ่นขึ้นแล้วแหละเพราะว่า จ้างเขาเจ้าก็ สี่โมงเขาเจ้าก็ขึ้นแล้วยามมื้อแลง จ้างวันละสองร้อยพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ไผก็เกี่ยวข้าวหน้าไผหน้ามัน
หาคนงานบ่มี
คนงานก็บ่มี ถ้าเขาเจ้าเออช่วงฝนตกช่วงนั้นนะคนงานหลายโพด
อืมก็เจ้าบ่เกี่ยวเนาะ
ถ้าแม่นว่า ฝนบ่ตกนี่ก็แล้วไปตั้งโดนแล้วล่ะ อีหยังสองผัวเมียนี่เหรอ
แม่ว่า
บ่ เหรอคันว่าบ่แม่นเพิ่นไปนำกันตะล่อนตะล่อนอยู่
มาน้ำเฮา
เอา ผู้ใดมาน้ำไผ่เนี่ย
จะรู้ใครมาน้ำไผ่ทำ
เจ้าชวนเรามา
อืม เราอ่ะเจ้าส่วนเรามาแม่นบ่ทำ
เจ้าแหละ
เอา
เจ้าเป็นชวนเฮา
บ้าบ่ได้ส่วนขอยบ่ได้ส่วน
ชวนนั่นแหละ
ฮะ
บุย
พัช
เพิ่นมานำกันเพราะว่าหมู่ส่วน
อ้า
เพราะว่าข่อยส่วน
บอดี้บูน
คือบ่ลงเกี่ยวซะ เกี่ยวข้าวเป็นเยอะ
ละ
มื้อนี้สิมาร้องเพลงคู่ร้องเพลงหยัง
เออ
ฮะ
เป็นยัง
ไปซ้อมมาหรือยัง ลีลาวดีนะ
ยัง
บ่ไปซ้อมมาหรือยัง
ถ้าจะ บักท่านนะบ่ได้นะ
อืม แต่ว่าอัน
เข้าพังคุณมือ
อันน้องทิพย์นี่ก็มักร้องเพลงคือกันพี่น้องแต่ว่าเพิ่นร้องจบร้องได้แต่น้องทำน่ะเพลงคู่ร้องบ่ได้
จะร้องบ่ได้บ่ต้องทำ
ชวนละ
ให้สิมอนโลเอาเจ้าคือบ่ร้อง
แค่สีเราไปเกี่ยวเขาเขาแค่เลย
เกี่ยวข้าวยามมื้อแลงแต่มื้อนี้ก็ โชคดีน้อยนึงเนาะคืออากาศบ่ค่อยร้อน
แม่นบ่แดดปานใด
ผู้
แม่
ผู้ดีอุ่นๆน่ะนะ
สองสามมื้อนะป๊าดทุก
แดดอยู่ แดดอยู่ก็บ่ค่อยร้อนดอก มันลมแล้วก็อากาศเย็นอุ่นๆ
เรียกว่า
โอ้ยจะแม่นคู่แฝดเนาะบ่พากันคันคายติเหรอ เกี่ยวข้าว
หมคันหมคายเออ
เดี๋ยวเกี่ยวข้าวแล้วก็สิพากันไปล่ากบพี่น้องไปหาขุดกบขุดเขียด ม่วนคักยามนั้นยามเกี่ยวข้าวแล้ว
หาคุณทุก
เออซ้ำสิขุด
และไฟ
ซ้ำสิม่วนแล้วกบหลาย
บดม่วนเท่านั้น มีเสือไฟอยู่
เดี๋ยวสิไปเบิ่งเขาเจ้าเกี่ยวข้าวของเทิงก่อนพี่น้องก็สิมี เจพอลล่าเจซีเจอำมาลาบ่าวเหม่ง มาเกี่ยวมื้อนี้
ไป
ปะทำ
เออ เออ
ลมลมอากาศเย็นๆพี่น้อง เกี่ยวข้าวสบายสบายบ่ฮ้อน สงสัยสิเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว เขาเจ้าว่าพายุสิมาว่าซั่น แต่ว่าคิดว่าถ้ามาก็คือสิบ่แห้งดอก เนาะมัน มันอยู่ในช่วงปลายฝน ข้าวงามบ่พี่น้องเบิ่งดู ข้าวงามบ่นาบ่มี บ่ได้มีหญ้าจักต้น แต่ว่าแถวนี้นะข้าวงาม เขามันหนาแล้วมันเกี่ยวซ่ามันเกี่ยวบ่ค่อยไหวดอก มือหนึ่งก็ได้แค่
โอเด
ให้สองให้
โอเด
ถ้าเขาบางนะมันสิเกี่ยวไว เขามันหนามันงามกับ เกี่ยว บาทสองบาทก็เต็มกำ อ้าว
ไอ้สังป่าไล่ไว้กลางไห้ แก้มบุกาเด
อ้าว
เกี่ยวเข้าบ่แล้วสิมาห้องหาลูกหาผัวโอ้ย
ผู้ใดเพิ่นเอาพิการมาเกี่ยวเข่าเหรอ
สั่งอัง
เออ
คือใส่แว่นตาดำ
มาโนโซ กัน ความมาเขาเคยสร้างหวัง
ลอตเตอรี่
วานนี่แดดบ่ใส่บัดมื้อนี่บ่แดดใส่แว่น
ว่าสิ ถู ตอนนี้นางเป็นชู เอิ้นหาผัวมาสองปีแล้วยังไม่ได้ผัวอยู่พี่น้องสบายดีเจ้าค่ะ
ดำนากับผ่านไปเกี่ยวเข่าแล้วก็ผ่านไปยังไม่มีผู้ซอยติเจ้
มันบ่ได้ผ่านรอบเดียวนี่แล้วมันผ่านหลายรอบนี่แล้ว
อ่ะ ผ่านซื่อๆบ่
ไปที่เราจะเท่าซื่อๆ
เฮ้อ เขาผ่านซื่อๆแต่เขาบ่ไปอยู่นำ
เท่าข้างบ้าน เขามาแล้วเขาได้เงินเขาก็หนีแล้ว
เกี่ยวเข่ายามมื้อแลงพี่น้อง เอา มาสร้างว่าแท้
กันอยู่ไกลกับ สบายดีเจบลาที่รักคิดถึงจังเลยบัตรเติมเงินแน่บัตรเบิด <laughs>
จะเอาเท่าไหร่บ่
เตะอ๋อโอ้ยเอาทำไมบัตรเติมงอกบัตรเติมเงินเอานี่มาโลดเอาเบอร์มาโอ้ทีละเป็นแสนแล้วจ้าเติมมันที่เป็นแสนโลดมันขอหลายเทื่อ
ไม่เคยนะ
ไม่เคยน้อย
ไม่เคย
ไม่เคยน้อย
จะโอนให้ทีละล้าน
เอาเหรอโอ
เออ
ไม่เคย้มีทีละแสน
ย แสดงว่าคาดหวังพิษสนิจินตนาการพิษแล้ว
แหมทีละแสน
เอาบ่มิงกับ
จะเป็นใครเรามันจะเป็นใครถวยรวยมากมีบ้านมีรถคุณมีมีมีตุ๊กตาปลาย
แต่พอพบ เออ
เออ
แต่พอผู้บ่าวน้อยจังหุ่มมาหาผึกผึก
อร่อยเลยพี่เมาตะกะเต้นยงโย สูงโยซกบอกจำปา หนุ่มๆแล้วก็ซุ่มก็สวยโอ้ยหนุ่มๆแล้วก็ซุ่มก็สวยใส่เกงขาควายแล้วไปขึ้นนะฮะ
แต่กางเกงขากล้วย อ้ายแมงมัน เออบัดให้บ่งามบัดมีนะบัดให้งามบ่มี
บ่อันเกี่ยวทั้งพุ่นอะไรได้แมงมันน่ะ
คอละหมักกินขวดแมงมันเอาเอา
ไป ลงไปลุ่มในตัวมันก้อย
แล้วมันต้องแก้ต้อง
แต่ว่าให้แถวนี้บ่ค่อยมีแมงมันพี่น้อง
เราไป
ข้าวซ้ำนี่พอดีเกี่ยวมันเหลืองแบบบ่ทันแห้งเกินนะนะถ้ามันแห้งมันกรอบก็เกี่ยวยาก
ถ้ามันหักลงมันเกี่ยวอยู่
อืมอันนี้พอดีมันเริ่มมาแล้ว คันเกี่ยวบ่ทันก็เริ่มสิแห้งสิกรอบ อ้าวคือจังว่าเจสีกับบ่าวหมิงเมื่อละบ่
เมื่อแล้ว
เริ่มแล้ว
เมื่อเมื่อสาวหัวเลขแล้ว
แก้วเขามาทะเลไปเติ้งกันอยู่ป่าผุนจะออกมา
อ้าวมาสร้างว่า
ผมเป็นแหวะบ่เฮ้ยเนี่ย
เออ เออ
ใช่เมียน้อยดับไปกินบ่เฮ้ย
ไฟมาเนี่ยนะไปน้ำกันอูดลูด เออ
หืม
จะไปมันไปทำกันอุดอุด
ไปใส่กระไปแล้วก็อุดๆเออ
ไล่คุบกันอยู่แค่ทุ่ง เออ
คุบคุบจะใช้กันยาดอกเจ้คะแนนยังมาคุบ
จังหวะแรกเรียบร้อยผมจ้า
บัดแล้วบัดเฮ้ยบัดสิเมื่อไปวางแผนเออ
แถวป่าเขา
เออ
วางแผนไอ้ข่อยก็สิเมื่อพบแก้วผัดว่า
ทำไมเขาสะกิดกันแล้วบ่
เนาะ
เขาก็พริบตาเดียวเขาก็หู้ได้ เออ
เพิ่นเมื่อแล้วพี่น้องเพิ่นก็มาซอยว่าแต่เช้าพุ่นน่ะ เจสีเพิ่นก็มีงานงานประจำของเพิ่นพี่น้องถ้าช่วงสี่โมงนี่คือนางต้องกลับเมื่อ เมื่อเคลียร์งานของนางงานงานของนางมันสิเข้าสี่โมงเด้ หวยมันสิออกก็ต้องเมื่อเคลียร์บินก่อน
โอ้
นะ
ย เมื่อคืนนี้ฝันดีดี
ผันว่า
ตื่นมาฉันก็ได้ทำบุญ ฉันฝันได้เลขสามตัว
แต่ว่าเข่าบ่จักเลย
เออมือมันนี่เลขลาวนะคะพี่น้องเลขลาวจ้ะค่ะสามตัวแต่ไม่บอกนะมันจะเคลื่อนนะคะมันจะเคลื่อน
อ่ะบอกได้พี่น้องคนถือกน้ำ
เอาแล้วอันอันที่ฟันน่ะซื้ออยู่บ่ฮะ
ซื้อซ้ำลืมซื้อแล้วจ้ะมันไปซื้อเลขกันจ้ะ
เอา เข่ามันหนาพี่น้องกลัวสิเกี่ยวไปเกี่ยวมามันบ่แม่นว่าเกี่ยวยากแต่ว่า เนาะเข่ามันหนามันงามมันก็เลย
อันนี้บางนี่
ห่วงไอ้สวย
ให้เกี่ยวให้กันแล้วนะนะ
สังเกตเบิ่งพรเข่าว่ามันที่ส่ำใด
ย่างไปเบิ่งแน่ตัวเกี่ยวผ่านมา
อืม มันก็เลยซ่าเข่ามันงามโพด
ขึ้นนะลูกต่อเพื่องสิพังทาง
ให้อำมาลาใส่สุดราตรีแห่งงาม
โอ้ยอย่าว่าตางามเจ้
ใส่สุดราตรีดำนั่น
จนนั้นมันนอน
งามพูด
มันล่ม เข่าพอดีเกี่ยวนะพี่น้องซ้ำนี่ พอดีพอดี ปั้นเข่าหังกันแล้วลงมา
จุดสอง
ได้เอ่อซาวเจ็ดสอบ เข่าสองรถเนาะ
สองร้อยยังสองร้อยยัง
ยัง
ร้อยที่สามร้อยที่สามฉันขายนะคะร้อยที่สามฉันขายนะคะ
จะขายไปทำไมจ๊ะ
อ้าว บัตรเติมเงินฉันก็ไม่มีแล้ว
อ้าว
ฉันขูดออกมาหมดแล้ววันนี้ฉันไปมาฉันก็เอาเงินออกมาหมดแล้วไม่เหลือแล้ว โอ้ โย่
มื้ออื่นก็เงินเดือนออกแล้วเจ้มื้อนี้วันที่สองมื้ออื่นที่สาม
เดือนได้ออกมากับเบิร์ดใส่เบิร์ดค่ะ
เย็นดีๆเย็นดี
บรรยากาศดีดีพี่น้อง
แม่นบ่ใส่เบิดนั่น บ่แม่นเลี้ยงผู้ชายเบิดบ่ เออบ่แม่นมีคนซอยใส่แต่บ่ซอยเวียกบ่
บ้างแหละ กระทงกระเทยนะมีบ้างแหละนะไม่น้อยก็เยอะนั่นแหละ
มีแล้วเขาตอกให้หรือเปล่า ตอกให้เด้การุณาตอกไข่น้องแน่
พี่น้องจ๋ามาฮานี่บ่มีขออนุญาตไปเกี่ยวข้าวก่อนนะจ๊ะ พอกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีแม่งบัดสุขุสุคนไปแล้ว อาเจพลาชิมานอนผิดดิ
แมน
อายุบ้านแล้วเหรอบ่
เหลือแต่เข่า กลาง
เหลือแต่ข้าวบ่ทันสุกนั่นเองเนาะ กะ บ่มีหยังหลายพี่น้องไปแล้วจ้าสบายด
สบายดีค่
ี
สวัสดีจ้า
ะ
สบายดีค่ะสบายดี
เอาให้แมงมัน
ไม่ใช่
นี่ฮะนี่นะมีอยู่ได้หลายสองสามตัว
เห็น
เอาช่วยแมงมัน
ไปผ่าหลักได้บัตรนี่เอาแมงมัน